สวัสดีจ้าเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ Musical Inc. บริษัทเสียงเพลงไม่จำกัด
เสียงทั้งเจ็ด
เด็กๆ รู้จักเสียงของตัวโน้ตกันหรือเปล่า
โด เล
เพราะวันนี้ตัวโน้ตจะมาฝึกร้องเพลงกันที่นี่ โอ้ ลืมแนะนำไปเลย นี่คือ conductor ของเรา เป็นผู้นำและช่วยฝึกตัวโน้ตใน Musical Inc. เราจะมาสอนพื้นฐานให้กับตัวโน้ตกัน อย่างแรก ที่นี่คือบรรทัด 5 เส้น พวกเขาจะต้องรู้ว่าตรงนี้คือเส้น ระหว่างเส้นคือช่อง และต้องไปยืนอยู่ตรงกลางพอดี 2. เสียงมีชื่อเรียกต่างกัน คือ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที และกลับมาที่โดที่เสียงสูงขึ้น และสุดท้าย กุญแจเสียงซอนช่วยให้เราไม่สับสนว่าเสียงซอนอยู่เส้นไหน เพราะกุญแจจะพันอยู่เส้นที่2เสมอ เอาล่ะ ทุกคน ประจำตำแหน่ง
โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด
โดเรมี มาสิ มาร้องเพลงกัน มีฟาโซ โอโหร้องเพลงสำราญโซโด ทีลาโซ ฟามีเรโซมีเรโด